ผู้ว่าชัชชาติออกโครงการไม่เทรวมมาประมาณ เจ็ด เดือนแล้วนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ยอยากรู้ว่า เจ็ด เดือนนี้เนี่ยพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาให้ความร่วมมือกับการแยกเศษอาหารออกมาจากขยะอื่นๆเนี่ยจริงหรือเปล่า พนักงานกทมตามเขตต่างๆพี่ๆรถเก็บขยะเนี่ยจะทำงานกันยากลำบากขึ้นไหมนะครับและเขาแยก และเขาเอาไปไหน นะครับไม่เทรวมจริงไหมนะครับวันนี้ผมจะมาดูเขตต้นแบบที่เขาบอกว่าจัดการขยะนะครับมีการช่วยกันรณรงค์กันแยกขยะเศษอาหารได้จริงนะครับกับที่นี่คือเขต
ธนบุรีครับผม
ธนบุรีครับเขาบอกว่าจะเป็นเขตแรกในกรุงเทพมหานครที่ตั้งใจจะไม่ส่งขยะไปที่บ่อฝังกลบเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าไม่เทรวมจริงไหมครับ สวัสดีครับพี่บอย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้ขอติดรถไปด้วยนะครับรถคันนี้ จะมีการวิ่งบ่อยแค่ไหนครับพี่
ทุกวันครับ
ทุกวัน
ทำงานกันทุกวัน
วันละ
วันละแปดชั่วโมงครับ
วันละแปดชั่วโมงถึง
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสามทุ่มครับ
เก็บขยะเศษอาหารอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอ้แม้มันมีให้เก็บเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
คือว่าอย่างนี้ร้านค้าแต่ละร้าน
ครับ
เลิกเวลาต่างกันครับ เพราะเราจะรู้แต่ละร้านว่าเขาเลิกกี่โมง
ร้านค้า อ่า
ขยะแล้วเสร็จกี่โมง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางร้านทางโรงเรียนทางอะไรเงี้ยไม่ได้ช่วยเราแยกขนาดนี้
นั่นคือเทรวมเขาเขาจะรวมกันหมดทั้งขยะทั้งอาหาร
หรอ
แต่คราวนี้พอมาท่านชัชชาติอ่ะก็จะมีโครงการนี้ขึ้นมา
อืม ครับ
อ่ะ
ไปฮะลง ที่นี่แยกเศษอาหารกันดีไหมครับ
แยกดีค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราตั้งไว้ชาวบ้านเริ่มเริ่มรู้จักคัดแยกขยะอย่างตัวคัดแยกเศษอาหารนี่ก็จะมีชาวบ้านเริ่มแล้วว่าอ่ะเศษข้าวนะไม่ไม่ใส่รวม
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
แยกมาเป็นถุงรวมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บทุกวัน
ครับ
อ่า
ทำไมคนที่นี่ถึงแยกขยะเศษอาหาร
ก็คือด้วยหนึ่งเศษอาหารจากที่เราฟังอย่างสำนักงานเขตมาประชาสัมพันธ์เราว่า
อืม
เฮ้ยเศษอาหารเนี่ยเขาไปทำประโยชน์ต่อนะเขาไปเลี้ยงปลานะเขาไปไปเอ่อคลุกกับส่วนผสมเพื่อจะ
อืม อืม
เลี้ยงสัตว์หรืออะไร แล้วก็เป็นการลดขยะในชุมชน
อ่าอ๋อนี่นี่นี่เปลือกไข่นะครับเปลือกไข่
พี่น้องเขาเก็บไปแล้ว คือดังดังเปลือกไข่
แยกไว้นะครับแล้วก็เปลือกนี้เมื่อกี้ที่พี่เจ้าหน้าที่เขาเก็บไปแล้วนะครับก็จะมีถังเนี้ยเป็นถังรวมของชุมชนนะครับมาทิ้งกันกี่บ้านเนี่ยพี่
ก็ในละแวกนี้ค่ะหลายบ้านแต่แต่ว่าไม่ได้เยอะแบบว่า
หลายบ้านเลย อืม
ก็คือให้เขาเริ่มรู้จักว่าการคัดแยกขยะค่ะ
ครับ
แทนที่
ส่วนใหญ่เป็นขยะจากบ้านเรือนไม่ใช่ไม่ใช่ร้านค้าใช่ไหม
ไม่ใช่ร้านค้าแรกๆเขาก็จะโยนทิ้งแต่นี่เขาเริ่มรู้อ่ะเขาบอกต่อเวลา
ครับ ต้องบิ้วกันนานไหมต้องแบบขอความร่วมมือกันนานไหมเขาถึงให้ความร่วมมือกันนะ
อ๋อไม่ค่ะก็คือส่วนมากพอ พอเราเริ่มเห็นแล้วเราเริ่มวาง เราเริ่มมีตัวอย่างให้ดูว่าคนเอามาทิ้งนะคะ
ครับ
อันนี้นะคัดแยกเขาบอกอ้าวแทนที่เขาจะทิ้งในขยะรวม
อืม นี่แสดงว่าคนในชุมชนรู้นะครับว่าถ้าเขาแยกไว้มีประโยชน์เราไปใช้ประโยชน์ต่อก็เลยเป็นแรงจูงใจให้ทุกคนช่วยกันแยกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ทุกคนตอนนี้เอาเดินมาวางจะมีแล้ว
แล้วก็โดยเฉพาะเปลือกไข่นี่ก็เอามาทำเป็นสร้างมูลค่าต่อได้นะอ่ะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะ
เปลือกไข่บดไว้แล้วตากแห้งแล้วนะครับอันนี้เอามาทำอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็นี่ค่ะก็คือจะมาทำตัวปุ๋ย
อืม
อัดเม็ดขึ้นลูก
เปลือกไข่มาทำปุ๋ย
ใช่ค่ะ ก็ใส่กับต้นไม้
อ๋อ อ
คือในืนี้ก็คือจะเก็บเปลือกไข่ก็จากชาวบ้านนะคะจากชาวบ้านที่เอ่อร้านขายข้าวไข่เจียวพอเรารู้ว่าเราเก็บเปลือกไข่ค่ะ
ม ครับ
เราก็จะเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน
อืม ในซอยเนี่ยนะครับนอกจากบ้านเรือนก็จะมีเนี่ยร้านขายของเนี่ยนะครับขายอาหารเนี่ยนะก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้เป็นป้ายแบบนี้ติดร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่เทรวมนะครับก็จะได้รู้กันนะครับว่าเออบ้านไหนที่เขาให้ความร่วมมือนะแยกเศษอาหารไว้นะก็จะนำออกมาวางหรือว่าเอาไปรวมไว้กับถังที่ของชุมชนนะครับอ่าอย่างนี้ร้านนี้ขายอะไรครับ
ขายอาหารตามสั่งค่ะ
ขายอาหารตามสั่ง
ค่ะ
อ๋อเห็นมีสติกเกอร์ไม่เทรวมด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราได้มาจากไหนแล้วทำไมเขาถึงให้เรายังไงฮะ
ก็คือทางทางเขตเขาก็จะมาขอความร่วมมือกับเราบอกว่าขยะที่แบบว่าเศษอาหารเศษอะไรถ้าลูกค้าทานไม่หมดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็เอาไว้อีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวทางเขตท่านก็จะมาจะมารวบรวมแล้วก็เอาไปเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋ออันนี้ผมว่าดีมากเลยนะในการที่เขตเนี่ยให้ความรู้ข้อข้อมูลกับประชาชนอย่างชัดเจนว่าเศษอาหารเขาจะไปทำอะไรพอรู้ว่าจะไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาปุ๊บพี่ๆชาวบ้านชุมชนเนี่ยก็จะได้เตรียมให้ถูกต้องไง
ใช่ค่ะ
พอบอกแค่ว่าคัดแยกเศษอาหารคัดแยกขยะอินทรีย์อย่างเดียวเนี่ยบางคนไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับพวกไม้จิ้มฟันทิชชู่อะไรมันก็เป็นขยะอินทรีย์
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอรู้ว่าจะเอาไปเลี้ยงสัตว์ปุ๊บเขาจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้อันนี้อันตรายมีเศษพลาสติกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องปลาเป็นอันตราย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันลำบากขึ้นไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยได้แยกแล้วก็รวมๆไปแล้วตอนนี้ต้องมาแยกเป็นสองถุงเงี้ย
ไม่นะคะก็คือทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม อ๋อครับพอมีนโยบายไม่เทรวมปุ๊บรู้สึกไง
ดีใจค่ะ
ดีใจเพราะเราแยกอยู่แล้วเนาะ
ค่ะดี ใช่
เราแยกเก็บให้เราหน่อยก็ดีเออ
ใช่แล้วเราได้บุญด้วย
เราได้บุญด้วยนะครับขอบคุณพี่มากนะครับผมโอเคครับอ่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
รถขยะยะยะมาแล้วจ้าจ้าจ้าร่วมมือกันแยกเศษอาหารและเศษขยะยะยะรถขยะยะยะมาแล้วจ้าจ้าจ้าร่วมมือกันแยกเศษอาหารและเศษขยะ
มาอีกแล้วนะครับนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่ครับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่เทรวมนะครับผม แล้วเขาเข้าไปเก็บขยะหลังร้านนู้นแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว หิ้วมาแขนตึงนะฮะ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเขาก็แยกน้ำออกเนาะที่นี่แยกน้ำออกนะครับเออทำให้แบบเบาน้ำหนักไปได้เยอะเลยนะครับ
จ้าจ้ากทมไม่เท
มาอีกแล้ว ไม่เทรวม
ขณะนี้รถเก็บขยะได้เดินทางมาบริการท่านถึงหน้าบ้านแล้ว กรุณาเตรียมแยกขยะและไม่เทรวมด้วยนะครับ
มาฮะคราวนี้ตามมาอีกร้านหนึ่งนะครับ หมูทอดเจ้าดังนะครับที่นี่นะฮะหมูทอดบ้านแขก ที่หนึ่งเรื่องหมูทอด อันนี้คือที่ที่พี่แยก ขยะเศษอาหารไว้นะครับ
ใช่ครับ ใช่เป็นบางส่วนนี่ก็จะเป็นเปลือกไข่กาแฟ
ครับ
แล้วก็ชาครับที่เราคัดแยกไว้นะครับ
อ๋อ อันนี้เอามาตากก่อนอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ตากก่อนครับ
ผึ่งแห้งก่อนแล้วเศษอาหารอื่นๆนี่
เศษอาหารจะทิ้งด้านนี้ครับ ก็เป็นโซน ที่เก็บอาหาร
ครับผม
มาจากในห้องอาหารเลยโดยตรงนะครับ
ครับ
ก็จะแยก พวกเศษอาหารกอง
อืม วันวันหนึ่งนี่ได้เยอะไหมครับ
ก็ได้ประมาณถังหนึ่งเนี่ยนะครับ
ประมาณถังหนึ่งเลย
ถ้าลูกค้าเยอะ
แล้วเราเริ่มแยกขยะเศษอาหารนี่นานหรือยังครับพี่
ๆคือ ก็ตอนแรกตอนทำร้านอาหารใหม่ๆครับก็มี เจ้าหน้าที่จากเขตธนบุรีฝ่ายรักษามาให้คำแนะนำพวกนี้ครับว่า
อืม
ต้องแยกเศษอาหารพวกนี้ไปทำประโยชน์ได้เราก็ได้รับคำแนะนำได้รับความรู้จากพวกพี่เขาเราก็ทำตาม
ครับ อืมก่อนหน้านั้นก่อนที่เขาจะมาบอกเนี่ยเราจัดการยังไง
ก็ใส่ถุงดำรวมไป
ถึงนำรวมไป
นะครับการถ่ายทอดให้ผู้ประกอบการรู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงมันใช้ประโยชน์อะไรได้เขาสามารถทำตามได้อยู่แล้วครับถ้าเป็นทำประโยชน์ได้ให้คนอื่นไปสร้างธุรกิจสร้างรายได้ได้ผมว่ามันก็มีประโยชน์ต่อ เพื่อนร่วมไปโครงการไม่เทรวมนะครับผมว่ามันดีสำหรับผู้ประกอบการทุกคนแล้วก็มันสามารถใช้ขยะให้มันเป็นประโยชน์ได้ครับเราสามารถทำขยะให้เป็นประโยชน์กับเราได้หรือบางคนสามารถทำรายได้จากขยะได้ทำความเข้าใจกับโครงการครับแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเราทิ้งเราเราสละเวลานิดนึงเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมหรือว่าเพื่อสร้างรายได้ให้คนอื่นเพื่อหมุนเวียนธุรกิจเราได้ครับ
อืม อืม ในวัด ก็มาเก็บ มาถึงนะฮะพวงมาลัยที่แยกเอาไว้นี่นะครับก็จะมาเก็บเอาไปนะครับเพื่อไปทำเป็น ดอกไม้เครื่องหอมนะครับของแห้ง ห้างสรรพสินค้าครับ มาแล้ว ที่เขาจะมีห้องแบบนี้เลยนะครับเป็นด้านหลังของห้างก็จะเป็นที่ที่เก็บขยะ นะครับอ่าแล้วก็ รถก็จะมาจอดตรงนี้ก็จะมีห้องสำหรับขยะเปียกโดยเฉพาะเลยนะอ่า เหมือนว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยในแต่ละร้านอาจจะมีการแยกแล้วก็ตกหล่นนะครับอาจจะไม่ไม่ได้แยกละเอียดมากเพราะฉะนั้นมันจะมีเศษพลาสติกช้อนส้อมซองเครื่องปรุงอะไรเงี้ยติดเข้าไปในเศษอาหารอยู่นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของพี่พนักงานเนี่ยนะครับ อ่าก็จะต้องมาคัดแยกเอาพวกพลาสติกเนี่ยออกมาก่อนนะเอาไปเฉพาะที่เป็นเศษอาหารเท่านั้นจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาไงใช่ไหมก็ต้องแยกอ่าสิ่งที่มันกินไม่ได้ย่อยสลายไม่ได้ออกไปก่อน ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีป้ายว่าเข้าร่วมโครงการไม่เทรวมนะครับก็เป็นร้านอาหารขายเครื่องดื่มด้วยนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทั้งทางห้างและก็ทางเขตในการที่จะแยกขยะเศษอาหารนะครับแอบมาดูหลังร้านนี่ก็มีตรงนี้ นะครับอย่างที่เห็นเป็นสามถังขยะแยกทั่วไปขยะเปียกและก็รีไซเคิลนะครับขยะที่เป็นเศษอาหารย่อยสลายได้นะครับก็ จะแยกไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเอาไป ใส่ที่ห้องขยะเปียกด้านหลังห้างสรรพสินค้าเมื่อกี้นี้เองนะครับ ก็เป็นการช่วยกันแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเลยดีมากๆ อ่ะจุดนี้ฮะตอนนี้กำลังเอาลงแล้วนะครับเศษอาหารต่างๆที่ไปตระเวนเก็บขึ้นมาครึ่งวันในเขตธนบุรีเนี่ยนะครับก็จะเอามาลงไว้ตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
จุดพักรวมเศษอาหารของสำนักงานเขตธนบุรีค่ะ
จุดพักรวมเศษอาหารของสำนักงานเขตธนบุรีนะครับผมตามผมมาตรงนี้ นะฮะระหว่างที่พี่เขากำลังเอาขยะลงนะครับก็จะมีถังอยู่ตรงนี้เรียงรายกันอยู่นะครับโอ้โหเพียบเลยอันนี้ก็คือเป็นเรือที่เป็นร้านอาหารบนเรือนะครับเป็นร้านอาหารบนเรือก็เมื่อมีเศษอาหารต่างๆเขาก็จะมา drop ไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมก็คือเอามารวมกันไว้จะได้จัดการ นะฮะเนี่ยพี่เขาทยอยกันมาละ นี่ วันวันหนึ่งนี่เคยนับไหมครับเคยวัดไหมว่าเก็บขยะได้เยอะแค่ไหนสำหรับเฉพาะเศษอาหาร
เศษอาหารก็ประมาณสามร้อยกว่ากิโล
สามร้อยกว่ากิโล
ใช่ค่ะ
ต่อวันก็จะมารวมตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ก็จะมีพี่เกษตรกรรับไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมารับวันต่อวัน เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้มันก็จะส่งกลิ่น
รายวันเลย
มันจะหมักหมมแล้วมันอาจจะเน่าค่ะ
อืม
ขยะเศษอาหารเราเนี่ยเราก็จะแบ่งจำพวกเป็นพวกขยะอินทรีย์ในส่วนขยะอินทรีย์ที่เราได้มีการจัดเก็บเนี่ยเช่นเปลือกไข่
อืม ครับ
เศษกากกาแฟ
แล้ว กากาแฟ
แล้วก็มาลัย เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมการแปรรูปที่ศูนย์เรียนรู้ของเราค่ะ
อ่า ครับ อ่าโอเคครับอะไรที่แบบว่าทานไม่ได้
ใช่ค่ะ
เราก็จะไปแปรรูป
ใช่ค่ะนำมาใช้ประโยชน์อีกทีหนึ่ง
เออ
ครับอย่างแรกอันนี้คือดอกไม้ที่ประชาชนเอามาสักการะ
ครับ
องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ครับ
เราก็เลยนำมาตากแห้ง
อืม อืม
แล้วก็คิดถึงนะเนี่ยชื่อบุหงาลำไป
ครับ
เอ่อคือเรียกว่าดอกไม้มงคลนะครับ
ครับ ก็จะเป็นดอกไม้แห้งๆแบบนี้
อ่าอย่างนี้ครับอันนี้ซึ่งซึ่งผ่านกระบวนการตากแห้งส่วนถุงแดงๆที่ท่านเห็นเนี่ยก็เป็นผ้าสามสีนะครับที่ประชาชนมาสักการะถวายองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินที่พันรอบนั้นไว้
ครับ อ๋อ อืม หอมเลยครับแล้วก็จะมาใส่ถุงมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ใช้เป็นเครื่องหอมต่อนะครับ
ครับครับให้เป็นที่ระลึกครับ
ถัดมาครับ
อันนี้ก็เป็นปุ๋ยเปลือกไข่
ปุ๋ยเปลือกไข่อ๋อออกมาเป็นแบบนี้
นะครับ เองครับ ใช่ มีหลายรูปแบบที่เราทำนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ดูง่ายขึ้น
นี่ ครับ อ่า
และดูมีสีสันแล้วก็สวยงาม
ปุ๋ยเปลือกไข่นะครับนี่ใช้ไล่แมลงได้ด้วยนะครับก็สามารถมารับได้นะครับที่ไหนนะฮะ
ใต้สะพานตลาดพลูทุกวันศุกร์ค่ะ
ตลาดภูทุกวันศุกร์
นี่นะครับผม
ครับ
มีจะเห็นว่าตรงนี้มีกากกาแฟนะครับนี่ที่พี่เขากำลังปรุงอยู่เลยนะครับอ๋อนี่เป็นทำเป็นรูปเมล็ดกาแฟด้วยนะครับจะได้รู้ว่าสบู่นี้มาจากไหนนะครับ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับครับ <laughs> ครับผม
หอมกาแฟด้วยทำไมธนบุรีเขตนี้ถึงทำได้
ก็คือส่วนแรกก็คือต้องถือว่าเจ้าหน้าที่เราเนี่ยมีความใส่ใจ
ครับ
เออมีเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็ การสร้างเครือข่าย
อยู่ที่บุคลากรเหมือนกันเนาะต้องอินต้องเข้าใจ
ใช่ใช่ครับ ใช่ต้องเข้าใจหลักตรงนี้ก่อน
ต้องเข้าใจเลยอืม
เมื่อนโยบายด้านผู้บริหารชัดเจนเนี่ย
ครับ
เจ้าที่เราก็ทำเต็มที่เพื่อสนองนโยบายตรงนี้ว่าเราต้องทำ
เป้าหมายของเขตธนบุรีผอ.มองไว้ว่ายังไงครับ
คือเราก็อยากจะเพิ่มตอนนี้เรามีผู้มีผู้ประกอบการที่เข้าร่วมประมาณสี่สิบเจ็ดรายได้ปริมาณขยะที่ไม่เทรวมเนี่ยประมาณสามร้อย สามร้อยตันไอ้สามร้อยกิโล
ครับ
ครับผมเราคิดว่าในในพื้นที่เราเนี่ยมีผู้ประกอบการอยู่ประมาณสองร้อยกว่าราย
ต่อวัน ครับ
เราก็ย้อนหมายพยายามเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเอาเน้นไปที่สถานประกอบการก่อน
ครับ
ให้ได้เพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปี
ครับ
ก็อาจจะเอาให้ครบทั้งสองร้อยกว่าแห่งนี้เลยก็ได้นะครับก็อยากจะทำทำไปเรื่อยๆ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผอ.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขตธนบุรีนะครับคนทีมงานทุกคนแล้วก็พี่น้องประชาชนในเขตธนบุรีด้วยนะครับทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับผอ.ครับ
ครับ ครับครับครับ ครับ ครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลังจากที่วันนี้ครับติดตามการทำงานของพี่ๆในเขตธนบุรีเนี่ยนะครับมาทั้งวันเลยอยู่จนถึงเนี่ยฟ้ามืดแล้วนะครับเย็นเลยก็เห็นความเป็นไปได้ครับก็คือ โครงการไม่เทรวมเนี่ยผมอยู่มาตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงคนตั้งคำถามมากมายนะครับว่ามันจะเป็นจริงเหรอนะครับคนไทยจะแยกขยะได้จริงๆหรือนะครับพอมาวันนี้เนี่ยมาเห็นจริงๆว่าเกิดการร่วมมือจริงๆทั้งห้างร้านร้านค้าสถานที่ราชการชุมชนนะครับเขามีการจัดการจัดสรรจัดระบบในการแยกขยะเศษอาหารอย่างจริงจังแล้วก็ทางเขตก็มีการจัดสรรทีมงานจัดระบบเข้าไปเก็บอย่างมีระบบเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนอยากจะเห็นสิ่งแวดล้อมเราดีขึ้นอยากจะเห็นประเทศเรามีระบบจัดการขยะที่ดีขึ้นนะครับอยากจะเห็นเราโลกของเราดีขึ้นอย่างที่บอกครับทุกคนต้องช่วยกันครับทั้งภาครัฐแล้วก็ประชาชนนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกันแชร์ไปให้ชุมชนไปให้เขตของเราได้เห็นนะครับแล้วก็มาร่วมแรงร่วมใจกันทำนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกของเรานะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่องก้องกรีนกรีนไว้ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรสามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย